ตามภาพ ลองดูซิว่า นิ้วนางและนิ้วก้อยของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหน พอเลือกกลุ่มได้แล้วก็ไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ 1. ปลายนิ้วก้อยอยู่ในระดับเดียวกับข้อแรกของนิ้วนาง หากได้คำตอบตรงกับรูปภาพที่ 1 บ่งบอกว่าคุณทั้งหลายเป็นคนที่ดูเป็นมิตร อบอุ่น สบายๆ เป็นตัวของตัวเอง ดูอัธยาศัยดี ชอบหัวเราะเฮฮาต่อหน้าทุกคน แต่ภายใต้เสียงหัวเราะที่ดังตลอดนั้น ลึกๆแล้วมีความเหงาอยู่ในใจเสมอ บ่อยครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนอยู่บนโลกกว้างอย่างโดดเดี่ยว และมักจะแบกความเหงาไว้คนเดียวอย่างเงียบๆ และด้วยเหตุนี้กลุ่มคนประเภทนี้จึงจัดเป็นบุคคลที่มีความอดทนสูงมาก ภายนอกดูเป็นคนแข็งแกร่ง เห็นอกเห็นใจ แค่ความรู้สึกผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ลึกๆ กลับเป็นคนแอบขี้อาย กลัวความล้มเหลว แต่ถึงอย่างนั้นก็พร้อมสู้สิ่งต่างๆ อย่างกระตือรือร้น 2. ปลายนิ้วก้อยสูงกว่าข้อนิ้วแรกของนิ้วนาง สำหรับภาพที่2นี้บ่งบอกว่าคุณเป็นนักสู้นักวางแผนที่ดี ชอบทำงานหนัก แถมยังเป็นคนใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย มักจะสื่ออารมณ์ภายในที่ซ่อนอยู่ผ่านทางสีหน้าแววตาอยู่เสมอ รู้จักบุญคุณคน หากใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ก็จะพยายามตอบแทนกลับไปตลอด ชอบที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ใครดีมาดีตอบ ใครร้ายมาร้ายกลับ ถือว่าเป็นนักสู้จากธรรมชาติอย่างแท้จริง 3. ปลายนิ้วก้อยต่ำกว่าระดับข้อแรกของนิ้วนาง และสุดท้ายภาพที่ 3 บ่งบอกว่าคุณเป็นคนโรแมนติก ใส่ใจคนรอบข้างทุกคนที่ตัวเองรัก หากเจอกับบุคคลแปลกหน้า มักจะเงียบไม่ค่อยพูดจาใดๆ จนกลายเป็นคนที่ดูเหมือนหยิ่ง แต่ลึกๆแล้วถ้าได้สนิทด้วย จะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมาก หากมีความสุขมักจะพูดตลอดเวลา พูดไม่ยอมหยุด แต่หากคุณเศร้าหรือไม่มีความสุข คุณจะแอบซ่อนตัวอยู่คนเดียว ในมุมที่ใครก็เข้าไม่ถึง เก็บความลับ ความรู้สึกเก่ง มักจะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว แบ่งปันความสุขและทุกข์ให้กับคนที่ใกล้ชิด และสนิทแบบสุดๆเท่านั้น จนดูเหมือนเป็นคนที่เข้มแข็ง อดทน แต่นั่นกลับทำให้คนรอบข้าง เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ยากมาก เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ตรงกับนิสัยลึกๆที่ซ่อนอยู่ภายในไหมเอ่ย ลองนำแบบทดสอบนี้ไปเล่นกับเพื่อนกับแฟนดูนะครับ บางทีเราอาจจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา จะได้ปรับตัวอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขยังไงล่ะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ